เปิดตัวร้านก๋วยเตี๋ยวใหม่ย่านลาดกระบังเตี๋ยวหลานม่าที่มากับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟสุดเด็ดพร้อมพิธีเปิดในทีมจีนและคนดังอย่างอาม่าแต๋วจากภาพยนตร์เรื่องหลานม่าร่วมงานในครั้งนี้บริษัทหลานม่าจำกัดนำโดยคุณสาริสากิติประวัติรองประธานกรรมการและหนึ่งในผู้ก่อตั้งร้านเตี๋ยวหลานม่ากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเตี๋ยวหลานม่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ต่อยอดสูตรก๋วยเตี๋ยวเดิมๆซึ่งนั่นก็คือเย็นตาโฟและก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพิ่มเติมความแปลกใหม่ในทุกรสชาติโดยเชฟชื่อดังโดยร้านตั้งอยู่ในโครงการจามิก้าปาร์คถนนพัฒนาชนบท3ย่านลาดกระบังสำหรับจุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวหลานม่านั่นก็คือซอสเย็นตาโฟและกระเจี๊ยบสูตรพิเศษที่ใช้ดอกกระเจี๊ยบต้มจนได้รสเปรี้ยวกลมกล่อมและสีสวยธรรมชาติและน้ำซุปจากลำไยเพื่อสุขภาพที่ใช้ลำไยแท้เคี่ยวน้ำซุปจนหวานหอมธรรมชาติผ่านการรังสรรค์ทุกเมนูโดยเชฟนกปิยรัตน์ที่มีประสบการณ์ในครัวการบินไทยมากกว่า 25 ปีและอดีตเชฟประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครซีอานสาธารณรัฐประชาชนจีนทางด้านอาม่าแต๋วเจ้าของรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์สาขาผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องหลานม่ากล่าวว่าตนรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานเปิดร้านในวันนี้และเชื่อว่าอาหารที่อร่อยจะดึงดูดให้ทุกคนในครอบครัวได้มาพบปะเจอหน้าพูดคุยกันเหมือนที่ร้านเตี๋ยวหลานม่าที่ดึงดูดทุกคนให้พร้อมหน้าพร้อมตากันกับก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยจากทางร้านอีกด้วยเลยค่ะ
เตี๋ยวหลานม่านะคะเป็นสูตรที่ลูกๆหลานๆนะคะทำให้อาม่าทานค่ะเป็นสูตรที่ดูแลสุขภาพนะคะและเน้นความสะอาดนะคะเพื่อพลานามัยที่แข็งแรงของอาม่าค่ะโดยวัสดุทั้งหมดเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยทำมาจากธรรมชาติน้ำซอสของเย็นตาโฟเนี่ยทำจากดอกกระเจี๊ยบซึ่งจะลดไขมันและคอเลสเตอรอลของอาม่านะคะส่วนน้ำซุปเนี่ยก็มาจากน้ำลำไยซึ่งเป็นความหวานจากธรรมชาติค่ะ ทำให้ร่างกายเนี่ยมีพลังและมีความกระปรี้กระเปร่านะคะ ส่วนลูกชิ้นของเราเนี่ยเป็นลูกชิ้นที่ทำจากปลา 100% ค่ะได้โอเมก้า 3 นะคะทำให้อาม่าเนี่ยมีหัวใจที่แข็งแรงและอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ เริ่มจากที่เราไปชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่ากันมาแล้วก็ชมโอ้เป็น10 10รอบเลยค่ะก็มีความประทับใจใน อาม่าแล้วก็ตัวน้องเอ็มนะคะทำให้เรานึกถึงอาม่าที่บ้านของเราทำให้เราบอกต้องให้อาม่าอยู่กับเรานานๆมีอายุยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงดังนั้นเราก็เลยเริ่มคิดสูตร น้ำซอสเย็นตาโฟที่มาจากธรรมชาติเพื่อให้ทานแล้ว มีความแข็งแรงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายไม่มีสารพิษเลยค่ะใช่ค่ะอาม่าเป็นสมุนไพรนะคะแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดความดันโลหิตของอาม่าด้วยนะคะ
ดีเลยค่ะ
อ๋อในเรื่องของการ X นะคะพี่เป๊กก็เป็นน้องที่น่ารักของเรามายาวนานก็เห็นเราเปิดร้านก็ดีใจก็มาร่วมยินดีก็ส่ง บะหมี่มาเฟียมาให้เราลองทำดู ปรากฏว่าระหว่างบะหมี่มาเฟียกับเครื่องของเตี๋ยวหลานม่าเนี่ยมันเข้ากันได้อย่างดีดีค่ะ เดี๋ยวต้องน้องๆต้องลองชิมดูนะคะ
ก็ดีใจค่ะที่ว่า ทางร้านได้ใช้ชื่อเตี๋ยวหลานม่า ก็แปลว่า เราจะมีทั้งลูกหลาน มา อยู่ใกล้ๆเราอบอุ่นแล้วก็มาคือจะไม่ห่างกันเลยทั้งในครอบครัวแล้วก็ พวก ที่จะมาทานก๋วยเตี๋ยว มันเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ ค่ะ
ที่เซอร์ไพรส์นะคะก็มี แปดเซียนค่ะแปดเซียนเนี่ยเป็นลูกชิ้นที่ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นเต็มชาม แล้วก็มีเต้าหู้สูตรพิเศษของเราเช่นกันนะคะ นอกจากแปดเซียนแล้วยังมีเก้ามังกรเก้ามังกรเนี่ยก็เป็นอะไรที่พิเศษชามหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำเป็นที่มีทั้งเลือดจากเย็นตาโฟเนี่ยส่วนใหญ่คนจะไม่กล้าทาน แต่เลือดร้านเนี้ยนะคะเป็นเลือดที่เหมือนกับเลือดพาสเจอร์ไรส์ค่ะ เราต้มด้วยสมุนไพรจะไม่มีกลิ่นคาวเลือดเลย จะทานแบบเหมือนเต้าหู้เลยค่ะ อยากให้น้องๆลองชิม เลือดในเย็นตาโฟร้านนี้นะคะ ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ มาทานพอทานเสร็จแล้วก็ช่วยบอกต่อ เพราะว่า อาหารรสดีเนี่ยเข้ากับ เรียกว่า เรียกทุกคนมารวมตัวกัน เป็นหนึ่งหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
อยากจะให้ทุกคนพอลองชิมแล้วอย่าอยู่เฉย ขอให้บอกต่อ ค่ะเชิญชวนกันมาจะจัดวันเกิดหรือจะจัดปาร์ตี้เพื่อนฝูงรวมตัวกันมาเชิญเลยค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะกราบเรียนนะคะ เพราะว่าทำไมถึงเป็นที่มาของหลานม่าอย่างแท้ทรู เพราะว่าวันหนึ่งคุณจีน่าCEO ของ GDH เนี่ยมาประชุมที่นี่ และท่านก็อยากจะทานก๋วยเตี๋ยว เราก็เลยนึกคอนเซปต์ว่าอุ๊ยเราอะประทับใจในเรื่องหลานม่าประทับใจในตัวอาม่าแต๋วก็เลยทำเตี๋ยวหลานม่าให้คุณจีน่าทานปรากฏว่าคุณจีน่าทานปุ๊บเนี่ย ว้าวมากเลยคุณจีน่าบอกหนูไม่เคยทานก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอร่อยเท่าร้านนี้เลย เริ่มต้นเป็นสารตั้งต้น พอคุณจีน่าทานปุ๊บคุณจีน่าพูดคำว่าเตี๋ยวหลานม่าพูดขึ้นมาอย่างเงี้ย เธอพูดขึ้นมาท่านพูดขึ้นมาเลยว่าเตี๋ยวหลานม่าเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้ขออนุญาตใช้ชื่อเลยได้ไหมคะเพราะว่าเป็นลูกหลานทำให้อาม่าทาน แล้วอาม่าก็ได้มาทานแล้ววันนี้ คือเดิมเนี่ยทำให้อาม่าที่บ้านทานก่อนอาม่าก็ว้าวพออาม่าว้าวปุ๊บก็เลยเชิญอาม่าแต๋วจากร้านจากเรื่องหลานม่าเนี่ยมาชิมนะคะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่เปิดใหม่แต่ฝีมือเก่าค่ะขอเรียนเชิญนะคะให้ทุกท่านที่ได้ชมวันนี้มาลองชิมนะคะและจะติดใจค่ะพิกัดอยู่ที่ถนนพัฒนาชนบท3นะคะเข้าได้2ทางค่ะเข้าได้ทั้งทางกรุงเทพกรีฑานะคะและทางด้านมอเตอร์เวย์นะคะ ทางไป สนามบินสุวรรณภูมิก็มาได้ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เปิดทุกวันค่ะ เริ่มตั้งแต่ 10 โมงครึ่งนะคะ ถึง 2 ทุ่มค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ สูตรพิเศษเช่นกัน แล้วก็มี เส้นใหญ่คั่วแห้ง ซึ่งไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ เส้นใหญ่คั่วแห้งเย็นตาโฟ เป็นลูกครึ่งระหว่าง เย็นตาโฟคั่วแห้งกับก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วแห้งค่ะ อันนี้ต้องมาลองเลยนะคะ เป็นสูตรลับมากๆค่ะ